เฮ้ย สวัสดีครับนี่คือ Five Nights at Freddy 3 คืนที่ 5 แล้วนะครับผมในที่สุดก็ถึงคืนสุดท้ายสักทีครับผม ซึ่งผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะอยู่กับเบสเอก็3ด้วยครับผม
ครับผม
โอเคลดเสียงกันแป๊บนึง โอเคลุยเลย คืนสุดท้าย
พูดตรงๆเลยนะว่าเขาเล่นจนจบแล้วอะแต่เขาไม่กล้าเล่น
แต่ยังไง เราก็ต้องเอาชนะความกลัวให้ได้
เรามีแท็กติกของแต่ละคนอยู่ใช่ไหม แต่ มันแล้วแต่ละคนเล่น โอ้โหเอานิ้วบังให้
สปริงแท็บหายไปไหนอ่ะ
เอาเดี๋ยว
สปริงแท็บอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
ไม่รู้อะที่รู้คือเองเอานิ้วบังอะเขามองไม่เห็น
ไปขนาดนี้
โอเครู้เลยเขียนแค่นี้รู้เลยว่ามันอยู่ข้างหน้าเอง เดี๋ยวไปประตูห้องน้ำก่อนดีกว่าเดี๋ยว
เสียว เอ้า error บ่อยจังเลย
เขาเล่นจนจบแล้วอะ
แต่ก็ช่วยหน่อยละเพราะว่ากลัว
อืม
<laughs> มันกลัวจริงๆก็เลยก็ต้องเอาเพื่อนมาต้องเอาคู่แฝดมาเล่นด้วย
อะไร
โอ้โห error สองอย่างเลย มัน error สองอย่างเลยอ่ะ
เชื่อเขาเองไม่น่ารอดหรอกเองน่าจะโดนหลอก
ไม่รอดแน่คืนห้าไม่รอดแน่
เผื่อหน้าไม่รอดเชื่อเขาไม่ได้ทำให้เสียกำลังใจอะไรหรอก
ไม่ เฮ้ย มันมาแล้ว
รีบเปิด
โอ้โหไกลขนาดนี้
ไหนจะเป็นนะ
โอ้จะโหดไปถึงเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว กดผิด
เอง กด reboot on ทำไมวะ เอออย่างนั้นก็ช่วยอย่างนั้นก็ช่วย พวกเนี้ยเออ
หาสปริงแท็บก่อนเถอะ
มันกิเลชั่นเปล่า
ในท่อมันไม่มีอะไร มันหายประจำเลยนี่ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โทษดุม เปิดปุ๊บบอลลูนบอย
ไม่
จับเขามาเล่นด้วยทำไมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย โอ้โห
โอ้ ลืมกด
ไอ้บอส
เฮ้ย โอ้โหฟ็อกซี่อีกโอ้โห เดี๋ยว
ถ้าแพ้คืนนี้เองเลิกเล่นใช่ไหม
จนกว่า อยู่ไหน
โอ้ยพอเพล้
โอ อีกแล้วเจอมาอีกแล้ว
แล้วก็คุณค่าสกิลนี่
ออกไปเถอะ ไม่อยากอยู่กับคุณ เดี๋ยว มีอะไร error ไม่รอดครับไม่รอด
ไม่ รอดไม่รอด
ไม่รอดเสียงใกล้ขนาดนี้
บอสเองจับเขามาเล่นด้วยทำไม
ไม่รู้ดิ ไม่น่ารอด
นอนไม่หลับอยู่ด้วยปวดท้องอีกต่างหาก
ventilation error อีก
มันอยู่ตรง ventilation เอ้ยจะเปิดหน้าไปมานะ
เออจริงด้วยเฟดดี้
เฟดดี้มันอยู่ข้างนอก
แฟนทอมเฟดดี้ มัน error บ่อยจังเลย ไม่รอดแน่คืนนี้ไม่รอดแน่ไม่รอด
สบาย เดี๋ยวพอ เออสองอย่างเลย
ไม่ใช่มันอยู่ในท่อเหรอวะ เฮ้ยกลัวแล้วนะเนี่ย กลัวแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยลืมดูตี 5
เออตี 5แล้วเร็วๆอีกคืนเดียว
เร็วเร็วเร็วโห เร็วมาเร็วเร็ว6 โมงแล้ว
โอมโจมตีเป็นห้าเหอะ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว6 โมง 6 โมงเร็ว ฮะ เฮ้ยเฮ้ย6 โมงแล้ว6 โมงแล้วเย้ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้
อ๋อ จุก
อะ
จะคืนมาอีกนะอย่านะไม่เอานะ
Bad Ending ผ่านแล้วครับผมในที่สุด ผ่านเกม Five Nights at Freddy 3 แล้วนะครับผม แต่ผ่านคืนหมดแล้วนะ ผ่านทั้งหมดแล้ว ซึ่งผม cast เกม Five Nights at Freddy จบแล้วนะครับผม
เฮ้ยมี extra ดูก่อนบอส
มี Extra กับ Nightmare ซึ่งผมไม่เล่นแน่นอน เพราะว่ากลัวครับผม
extra นี่ก็คือดูอะไรหลายๆอย่างนะลองดู
ไหนลองดูดิ Extra อ๋อ มี Animatronic มี Springtrap Foxy Bonnie Chica
ชิกะ เรดี้
Freddy แล้วก็ Puppet
พอ ผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้คือการหลอก
อ๋อ จะออกยังไงวะ แต่ถึงแม้ยังไงผมจะไม่เล่น Nightmare กับ ผมจะไม่เล่น Nightmare นะ ซึ่งเพราะว่ากลัวมาก แต่ผมก็ผ่าน Five Nights at Freddy 3 จนหมดคืนทั้ง 5 คืนแล้วนะครับผมโอเคครับ นั้นก็ ขอบคุณที่ติดตาม มาตลอดนะ มาติดตามมาตั้งแต่ sub แรกจนมาถึง 218 sub แล้วก็ติดตามเกม Five Nights at Freddy ตั้งแต่คืนที่ 1 จนถึงคืนที่ 5 ก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค งั้นก็สรุปผม จบครับผม เกมนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ งั้นก็เจอกันโปรเจกต์หน้าครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ อย่าลืม sub channel Best O ก็3 DD ด้วยนะครับผม โอเค โอเค งั้นก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บายครับ